สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ คลิปนี้จะมาขอแบ่งปันธรรมะคำสอนดีๆ เกร็ดความรู้ดีๆจากเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชร หรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะว่ามีความรู้สึกอยากตาย แต่ไม่ได้คิดอยากจะฆ่าตัวตาย แต่คิดปรารถนาว่าอยากจะให้ร่างกายปลงสังขารไป เพราะอยู่แล้วมันเป็นทุกข์ ตรงนี้เป็นเรื่องของการปลงธรรมใช่หรือไม่ เสด็จพ่อองค์เพชรทรงเมตตาตรัสสอนไว้ว่า จริงๆ ถ้าปลงธรรมแล้วมันจะไม่ได้มีความอยาก แม้แต่ความอยากตายให้หมดทุกข์ไป แต่มันจะอิสระจากทุกข์คืออยู่กับทุกข์เป็นอยู่กับทุกข์ได้ ดังนั้นเราจะต้องไม่หลงไปตามการปรุงแต่งของสังขาร ความคิดอยากตาย ความรู้สึกอยากตาย มันก็เป็นแค่ความคิด มันก็เป็นความรู้สึก มันเป็นเรื่องของสังขารที่ปรุงแต่งความรู้สึกนี้ขึ้นมา และอยู่ๆไปมันจะเป็นโรคซึมเศร้า ซึมซึมเสื่องเสื่อง เหมือนกับเราไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของความท้อแท้เบื่อหน่าย ที่กำลังซึมลึกกินลึกเข้าไปในจิตใจ และปล่อยไปนานวัน ก็อาจจะเป็นโรคซึมเศร้าได้ ดังนั้นเราจะต้องหาอะไรทำ หาอะไรกระปี้กระเป๋าทำ หาประโยชน์ของตนเองว่าตนเองนั้นอยู่อย่างมีประโยชน์ ได้ทำบุญทำกุศล หรือแม้แต่รู้ลมหายใจเข้าออก หรือเจริญสติอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันตรงนี้ก็เป็นบุญกุศลมาก มันดีกว่าการตายไปเยอะ เพราะการตายแล้วก็ปิดโอกาสการสร้างบุญกุศลในอัตภาพภูมิที่สร้างบุญสร้างกุศลได้ดีที่สุดนั่นก็คือความที่ <coughs> นั่นก็คือการเกิดเป็นมนุษย์นั่นเองถ้าเกิดปฏิบัติธรรมแล้วธรรมะก้าวหน้าเจริญจริงๆ จะรู้สึกว่าการอยู่นั้นมีประโยชน์มาก จะรู้สึกว่าชีวิตนั้นเกิดมาโชคดีที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์มีคุณค่ามาก แม้ไม่ประสบความสำเร็จในชีวิตทางโลกโลกอย่างไร แต่ก็จะรู้สึกภูมิใจมากที่ตัวเองปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเป็น เจริญสติเป็น มันจะตรงข้ามกัน มันจะไม่ได้รู้สึกว่าอยากตาย ดังนั้นเราจะต้องปรับ ความรู้สึกของเราใหม่ จะต้องทำตัวให้กระปี้กระเป๋า กลับมารู้กายรู้ใจอย่างสบาย ให้รู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่า หรือหาประโยชน์สร้างประโยชน์ให้กับคนอื่นก็ได้ ช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสัตว์อื่นที่เขากำลังตกทุกข์ได้ยากลำบากน่าสงสารอยู่ ทำประโยชน์แบบนี้ก็จะทำให้เรารู้สึกดีขึ้น และรู้สึกภูมิใจกับการที่ได้อยู่เป็นมนุษย์ และทำความดี จึงขอฝากคำสอนดีๆของเสด็จพ่อองค์เพชรไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ค่ะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ